สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสิ่งดีๆมีได้ทุกวันนะครับ หลังจากที่เราได้ทำพิธีนะครับขอพรจากพระจันทร์นะครับถึงสามครั้งสามคราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบางท่านก็สงสัยว่าพระจันทร์ท่านคือใครนะครับหรือบางท่านอาจจะรู้จักในนามของเทพที่เราเรียกว่าท่านจันทรเทพนะครับท่านคือใครมีความเป็นมาอย่างไรนะครับวันนี้นะครับเราจะมาได้ทราบประวัติของท่านจันทรเทพนะครับหรือเทพแห่งพระจันทร์นะครับโดยท่านอาจารย์ไชยทรพลิกชีวิตครับและวันนี้นะครับผมได้อยู่กับท่านแล้วนะครับอาจารย์ไชยทรพลิกชีวิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวรเอกครับ
ครับอย่างที่ได้เรียนนำท่านผู้ชมไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับที่เราไปทำพิธีขอพรจากพระจันทร์หรือขอเงินจากพระจันทร์ครับทีนี้มีท่านผู้ชมสงสัยว่าท่านจันทรเทพเนี่ยท่านคือใครมีความเป็นมาอย่างไรนะครับอยากให้อาจารย์นะครับแนะนำนะครับหรือ
ครับ
กล่าวประวัติของท่านจันทรเทพให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนิดนึงครับผม
คืออย่างนี้ครับคุณวรเอก จากการที่อาจารย์เนี่ยได้ศึกษา
ครับ
ในเรื่องของคัมภีร์ในพระศาสนาในพระพุทธศาสนาในพระไตรปิฎกเองก็ดีแล้วก็ในหลักศาสตร์แห่งโหราศาสตร์ก็ดีเนี่ย เอ่อมันมีความเชื่อในเรื่องของพระจันทร์
ครับ
เอ่ออยู่หลายมิติ
ฮะ
แล้วก็ใน พระพุทธศาสนาเนี่ย ท่านได้กล่าวว่าพระจันทร์หรือจันทรเทพ
ครับ
ท่านจะอยู่ที่ชั้นดาวดึงส์
อืม
ในพระพุทธศาสนาเนี่ยแบ่งภพภูมิ ได้หลายได้หลายชั้นนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ชั้นนรกสุรกายสัตว์เดรัจฉานภพมนุษย์ แล้วภพถัดไปก็เป็นเทพกับพรหม
อืม
ในชั้นเทพเนี่ยมีหกชั้น
อืม
ชั้นแรกเนี่ยที่อยู่ใกล้กับพื้นโลกเราเลยเนี่ยก็คือชั้นจตุมหาราชิกา ชั้นที่สองก็คือชั้นดาวดึงส์
ครับ
ชั้นที่สามคือชั้นยามา
อืม
ชั้นที่สี่คือชั้นดุสิต
ครับ
นะครับชั้นที่ห้าก็คือชั้นนิมมานรดีแล้วก็ชั้นที่หกเนี่ยก็คือชั้นปรมินมิตสวัตตี
อืม
ในพระจันทร์เนี่ยนะครับต้องเรียกท่านว่าท่านเป็นเทพบุตรอยู่ชั้นดาวดึงส์
ครับ
ชั้นนี้เนี่ย เป็นชั้นเดียวกับ ท้าวสักกะเทวราช
อืม
ถ้าเราศึกษาในพระพุทธศาสนาเนี่ยเราจะทราบเลยนะครับว่า สิ่งรอบตัวของเรานั้น
ครับผม
มีภพภูมิซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
อืม
ทั้งกายหยาบกายละเอียดและก็กายทิพย์
ครับ
นะครับกายที่เรามองไม่เห็นหรือเป็นกายที่ละเอียดมากๆเนี่ยท่านก็จะมีภพภูมิของท่าน
อืม
แล้วถ้าเราศึกษาในเรื่องของทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเราก็เห็นได้เลยว่าชีวิตของคนเราหรือมนุษย์เราเนี่ย
อือฮึ
มันมีทั้งในเรื่องของคนมันมีทั้งในเรื่องของมนุษย์มีทั้งในเรื่องของเทพเทวาที่บางครั้งเนี่ย ท่านก็ช่วยเหลือเรา แล้วบางครั้งเราทำไม่ดีเราก็ได้รับโทษเหมือนกัน
อืม
โดยในสิ่งที่เราไม่เห็น
ครับผม
จากการที่อาจารย์เนี่ยได้มาศึกษาในเรื่องของจันทรเทพเนี่ยนะครับท่านอยู่ชั้นดาวดึงส์แล้วก็ท่านก็เป็นพระอริยบุคคล
อืม
พระอริยบุคคลในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะครับก็มีอยู่สี่จำพวกก็คือโสดาบัน สกิทาคามีอนาคามีและพระอรหันต์
ครับผม
ก็ต้องบอกว่า จันทรเทพเนี่ยท่านเป็นเทพบุตรนะครับ มีพระวรกายเป็นสีขาวนวล
อืม
นะครับแล้วก็ มีจิตใจใน ที่เหมือนกับว่ามีจิตใจที่เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์
อืม อ๋อครับ
นะครับใครที่ได้บูชาขอเทพจันทร์นี้เนี่ย ท่านจะให้ในเรื่องของเมตตามหานิยม
อืม
ท่านจะให้ในเรื่องของเงินทองเพราะว่าพระจันทร์เนี่ยเป็นเทพแห่งน้ำ แล้วมันก็ตรงหลักศาสตร์ทางเรื่องของฮวงจุ้ย
อืม
อ่ะคุณวรเอกเคยได้ยินไหมว่าฮวงจุ้ย
ผม
ฮวงคือลม
ครับ
ฮวงเนี่ยลม พัดในเรื่องของโชคลาภส่วนจุ้ยคือน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยคือเรื่องเงินเรื่องทอง
น้ำ อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเพณีของคนโบราณโบราณสมัยก่อน
อืม
แล้วผมก็ศึกษาว่าไม่ว่าจะเป็นชนเผ่ามายาหรือชนเผ่าในอดีตเนี่ย
ครับ
ก็มีวิธีขอพรจากพระจันทร์ขอเงินขอโชคขอลาภจากพระจันทร์
อืม ครับ
แล้วเป็นการที่ดีเลยครับที่ในพิธีนี้ซึ่งไม่ได้ทำกันมานาน เราก็มารื้อฟื้น เพื่อขอเรามีเรื่องของโชคลาภเงินทอง
ก็คือพิธีของพระจันทร์นี่เป็นพิธีที่มีมาแต่โบราณแล้ว
มีตั้งแต่โบราณแล้วครับ
โหแล้วทราบว่าท่านจันทรเทพเนี่ยท่านเป็นเทพที่อย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยมีเขาเรียกทรัพย์สมบัติ
เอาว่าวิมานของท่านเนี่ยนะฮะ
ประมาณเยอะมากใช่
กว้างเนี่ย สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรความสูงของวิมานของท่านเนี่ยแปดร้อย
ครับผม
กิโลเมตร
โอ้โหการสูงมากเลย
อ่ะ ในเมืองไทยหรือในโลกนี้เนี่ยผมคิดว่าสร้างตึกสูงก็ไม่เกินหนึ่งกิโลนะ
<laughs> ถูกครับ
ครับแต่ว่านี่ในโลกทิพย์ในชั้นดาวดึงส์เนี่ย
อืม นะฮะ
แล้วผมเชื่อว่าการที่เราเนี่ย ได้กราบขอพรท่าน
ครับ
เสมือนหนึ่งเนี่ยเราได้เคล็ดลับ
อืม
การที่เรามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาคุ้มครองเทวดาช่วยเหลือเนี่ย
ครับ
นี่ต้องบอกเลยนะครับว่านี่เป็นความเชื่อ ผมเองเนี่ย ได้ ศึกษาแล้วก็ได้มีวัดปฏิบัติจากการบูชาท่านเนี่ย
ครับผม
ผมก็รู้สึกว่าผมโชคดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อยากจะแนะนำบอกเพื่อนพ้องน้องพี่
ครับ
นะครับแล้วก็มิตรรักแฟนคลับของผมเนี่ย ได้มาร่วมกันแล้วก็ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็ทำแค่เดือนละครั้ง
อืมเดือนละครั้งเองนะครับคุณผู้ชมครับเดือนละครั้งนะครับ
อืม ก็คือวันพระจันทร์ดับ
วันพระจันทร์ดับ
ซึ่งจะตก วันแรมสิบสี่ค่ำแรมสิบห้าค่ำในแต่ละเดือน
ครับผม
ครับ
นะฮะ ท่านผู้ชมก็คงได้รับทราบถึงประวัติอย่างคร่าวๆไปแล้วของท่านจันทรเทพนะครับโอ้โหท่านบันดาลอะไรให้เราบ้างนะครับสุดท้ายนี้นะครับอยากให้อาจารย์ฝากเชิญชวนนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ชมในทางเพจสิ่งดีมีทุกวันนะครับให้มาร่วมพิธีนะครับขอพรจากพระจันทร์ครับอาจารย์ครับ
ในรายการสิ่งดีๆมีได้ทุกวันก็จะประกาศและก็แจ้งล่วงหน้าให้กับพวกเราใครสนอกสนใจอยากจะมาขอเงินขอโชคขอลาภร่วมกับท่านอาจารย์ชัยธรนะครับก็ยินดีมาร่วมกันนะครับ
ครับผมฮะก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับที่สนใจในพิธีขอเงินจากพระจันทร์นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับว่าติดต่อประสานงานได้เมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับรายละเอียดก็สามารถติดตามได้ทางเพจและทั้งช่องทางต่างๆที่เราได้ขึ้นไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างมากนะที่ให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับท่านจันทรเทพนะครับก็อย่าลืมนะติดตามในสิ่งดีๆมีได้ทุกวันนำเรื่องราวและสาระดีๆมาสู่คุณผู้ชมนะครับไม่แน่นะครับคุณผู้ชมไปไหว้พระจันทร์ในครั้งนี้อาจจะพลิกชีวิตของคุณก็เป็นได้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ